สวัสดีครับ วันนี้ Snooker Society เราอยู่ที่ไอคอนสนุกเกอร์คลับนะครับ รังสิตคลองสามครับ วันนี้มาดูไม้คิวของ อจบผู้ชายรูปหล่อนะครับ
Soho Cue ครับผม
อันนี้เดี๋ยวก่อนนะครับนะฮะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอจบนะครับอาจารย์แบงค์ครับผมอาจารย์แบงค์
อจบอ่า
Soho ครับ
วันนี้มารบกวนหน่อยนะครับ
ครับผม
ผมเจออาจารย์แบงค์บ่อยมากเลย เป็นคนที่เลือกไม้คิวเก่ง
ครับ
ตั้งหลายปี
เพราะว่านักกีฬาเขาจะรู้ feeling ว่าอันไหนแกร่งอันไหนไม้อ่อน
อืม
เวลาเคาะทีสองทีก็รู้แล้วครับผมเพราะว่าไม้ไม้แกร่งเนี่ยเวลาออกสกรูออกลูกไกลมันจะแทงง่าย
แล้วก็ แล้วผมจำได้เลยว่า เจออาจารย์แบงค์เนี่ย ก็จะ โอ้โห มีลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าคนรู้จักอ่ะ
ครับผม
เขาจะไว้ใจคุณ
ครับ
ในการที่ให้มาทำไม้คิวให้เขา
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
ยังเป็นอย่างนี้อยู่ครับเพราะว่าอย่างเวลานักเรียนเข้าไปเลือกคิวเองกับผมเข้าไปเลือกให้เนี่ยมันจะคนละ feeling กันการคัดไม้ด้วยน้ำหนัก balance ด้วยบางทีนักเรียนเขาไม่เข้าใจว่าอะไรคือน้ำหนักที่ถูกต้องอ่าแต่ผมก็จะอธิบายของน้ำหนักคิวก่อนนะครับที่เป็น
อืม
standard ของนักกีฬานะครับผม
อ๋อ
เขาเรียกมาตรฐานของน้ำหนัก balance นะครับน้ำหนักอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ
อืม
อันนี้มาตรฐานนะครับส่วนที่เหลือเราไปบวกลบตัดแต่งได้ครับบางคนชอบหนักหน่อยก็เป็น สิบเจ็ดจุดแปด ก็ได้หรือเบาหน่อยก็ สิบเจ็ดจุดสาม ประมาณนั้น
ก็คืออาจารย์แบงก์ก็จะดูลูกศิษย์อีกที
ใช่ครับผม
สรีระการส่งคิว
ครับผม
โอเค
น้ำหนักหลักๆอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับผม
คือไม่เบาไปไม่หนักไป
กำลังดีครับแล้วก็ balance อยู่ที่ สี่สิบสามถึงสี่สิบสามครึ่งครับ
โอเค
ครับผม
งั้น
หัว เก้าจุดห้า นะครับกำลังดีถ้า เก้าจุดเจ็ด ขึ้นไปมันจะใหญ่ไปหน่อยเวลาเล็งจุดขาว
อ๋อ
A C B มันจะยาก
เออสงสัยผมต้องไปเปลี่ยน
นะครับ หัวเล็กไปก็ยิ่งเห็นจุดชัดแต่ว่าเวลาส่งคิวปลายคิวจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
นี่ตกลงเป็นอาจารย์แบงค์นี่สอนสอนเรื่องสนุก basic เรื่อง advanced สนุกเกอร์หรือว่าสอนไม้คิวทำไม้คิว
อ่า ทั้งสองเลยครับ
เอ้ย โอเค มาดูไม้คิวของเขากันนะครับ
ครับผม
นี่เป็นด้ามล่าสุด
อันนี้เป็นลายคล้ายๆ Hunter สามของโอมินนะครับเป็น
เดี๋ยวนะ ด้ามนี้เป็นด้ามล่าสุดที่คุณใช้อยู่ใช่ป่ะ
ครับผม
กี่ปีแล้ว
อันนี้ก็ใช้มาปีกว่าแล้วครับผมตัวนี้ก็ราคาจะสูงหน่อยประมาณ สามหมื่นห้าพัน เป็นลายเสือดาว
เสือดาว
ไม้เชือกคาเมาครับผม
จุดเล็ก
ใช่ครับ
ปลากลางอะไรเอ่ย
จำปากลางปุ่มสลาวครับผม
โอ้โห แต่ว่าเป็นเขาเรียกอะไรขวางถี่นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวนะหมุนนิดนึง
ไม้ดำดงครับ
สวย แล้วก็จำปานี่ก็เป็นดำดงธรรมดานะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มาดูสอนนะ หนึ่ง สองสามสี่
สอนผมจะเน้นให้
ห้าหกสอน
ครับผมหกสอนจะเน้นให้สอนอันแรกห่างทองเหลืองประมาณคืบหนึ่งมันจะเล็งง่ายครับ
อันนี้คือสไตล์คุณเลยใช่ไหม
ใช่ครับส่วนตัวเวลาผมเล็งใช้สอนเล็งนะครับจะเห็นเหลี่ยมชัดขึ้นนะครับ ด้านหน้าทองเหลืองก็เป็นตะเกียบคู่
ก็เป็นตะเกียบคู่
แต่ผมไม่ค่อยได้มองตะเกียบผมจะมองแค่สอนจะเห็นภาพชัดกว่า
สเปคอะไรยังไงมั่งด้ามนี้
ออของผม
เอาหัวก่อน
หัวเก้าจุดหก
ปอก
ครับ
หัวคิวเป็นอะไรอะครับ
หัวคิวผมใช้ของ เอส พี เอส ฝาแดงครับผม
นี่ของค่าย
ครับผม
Impression นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ ด้าม ยี่สิบเก้าจุดห้า ครับ ยี่สิบเก้าจุดห้า
ด้ามก็คือ ยี่สิบเก้าจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ
ครับผม balance สี่สิบสามครึ่งครับ
balance สี่สิบสามครึ่ง
ยาว ห้าสิบเจ็ด ครับ
ยาว ห้าสิบเจ็ด
ยาว ห้าสิบเจ็ด เหมาะสำหรับคนที่สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประมาณนี้ถึงจะใช้ความยาวห้าสิบเจ็ด
โอ้แต่สอนสวยนะเส้นข้าง
ซ้อนสวยครับ เส้นข้างถี่
อ่าด้านหลัง
ด้านหลังไม้สอนสองฝั่ง ส่วนใหญ่ไม้สอนสองฝั่งจะสปริงดีกว่าท้องโล่งนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ที่ผมคัดคิวนะครับ
อ่าที่คุณเคยคัดคิวทำคิวมา
ครับ เพราะว่าเจอคิวมาเยอะแล้ว ไม้ท้องโล่งส่วนใหญ่สู้สอนสองฝั่งสปริงมันสู้สู้กันไม่ค่อยได้
แต่สอนสองฝั่งก็หายากนะ
ครับผม
แต่ที่แปลกใจคือเอ๊ระดับอาจอบอแล้ว ยังไม่ต้องมี mark สะพานมือ
อ่าเหตุผลเนี่ยแหละครับเหตุผล
แล้วก็นี่ mark ตรงที่ด้าม
ตำแหน่งจับ grip ครับ mark หน้า mark หลัง
เพราะว่าอะไรครับ
เหตุผลบางทีนักเรียนมาเรียนเขาไม่เข้าใจ ผมก็ขีดไว้เลย จะได้สื่อสารให้นักเรียนเข้าใจว่า อันนี้ ยี่สิบห้า เซนเนาะอันนี้ สี่สิบ เซนนะครับ เราจะวางที่เส้นแรกเนาะหลังจากส่งคิวเสร็จแล้ว มันจะมาบรรจบที่เส้น สอง อันนี้เขาเรียกวง follow through
อ
หรือบางคนมาเรียนนะครับ
ืม
ไม่มีคิวส่วนตัวมาเรียนงบน้อย ผมก็จะให้เอาคิวส่วนตัวแบงค์เนี่ย
อ่า
ให้นักเรียนยืมก่อน
อืม
ผมเจอมาเยอะเลยครับ บางคนมาเรียนแต่ว่าไม่มีคิวครับอาจารย์
ก็เหมือนกับว่าเขายังมือใหม่อยู่
ใช่ครับยังมือใหม่อยู่อยากลองเรียน
ยังลองหัดเล่นอยู่
ผมก็ให้ใช้ส่วนตัวผมยืม จะได้ดูว่าจับ
อืม
grip ตรงไหนอ่ะซึ่งผ้าเทปเนี่ยผมจะพันให้แต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ๋อแล้ว
ดูตามสรีระของผู้เล่นนะครับ สูงเตี้ย ประมาณนั้น แต่แต่จริงๆนะครับมือรุ่นแบงก์ก็ไม่ต้องมาใช้ผ้าเทปกับปากกาแล้ว
ยาวห้าสิบเจ็ด ผมว่าเออว่าเอ๊ะระดับนี้แล้วยังต้องมา
ใช่ครับ
มา mark จุดอีกเหรออ๋อมันมีมีที่มานะครับ
จริงๆ ผมแทบไม่ได้สนใจตรงนั้นแหละครับเราแทงด้วยธรรมชาติเราละ
โอ้แต่ไม้สวยนะ
ครับผม สวยต้องเสือดาวนะครับผม
แล้วไม้ เดี๋ยวดูที่ป้ายก่อนเขียนว่าอะไร
Soho คิวครับชายก็ชื่อพ่อผมไม่ใช่ชัยนะครับ
รุ่นซูซูป้าเหรอ
Supra แปลว่าสูงที่สุดครับ
อืม
ของผมก็จะมีรุ่น Butterfly รุ่น Ultimate รุ่น Exclusive สูงสุดคือ Supra
ก็คือถ้าคุณมีใครอยากสั่งไม้คิว ของอ่าแบงค์ Soho ก็
ผมก็จะไปคัดให้เองครับ
โอเค
จะคัดให้กับมือเอง เพราะว่านักกีฬาคัดจะสปริงดีกว่า
แล้วอันนี้อ่ะ
กล่อง
อ่า
กล่องผมสั่งของพี่นัทแปดริ้วมาครับ ใช้ดีสวยมาก
เป็นยีนนะครับเป็นยีน
ใช่ครับแบงค์ Soho
ของ Impression นะก็ต้อง
ครับ ลายสวยมาก ถ้าตัวนี้ผมจำไม่ผิดประมาณ
เดี๋ยวดู
เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพัน ประมาณนี้
สวยสวย
กล่องสวยครับผม
แล้วไม้คิวเนี่ย ของของอาจารย์แบงค์เนี่ย จะเป็นคนชอบไม้คิวสไตล์อะไรยังไงบ้างครับ
ผมจะเน้นแค่สอนอันแรกให้ตรง แหลมตรงเพราะว่าผมผมจะมองแค่สอนอันแรกครับ
อ่า
ผมไม่ได้ไปสนใจว่าจะสามสอนห้าสอนเจ็ดสอน
อ๋อ
เราจะดูให้สอนอันแรก ตรงไว้ก่อน
และความแข็งของไม้ปลายเหรอครับ
นั่นแหละครับปัญหาคือความแข็งแกร่งของไม้คิวต้องมาอันดับหนึ่งครับความสวยมาทีหลังครับ
อ่าแล้วอย่างอจบอ่ะชอบแบบสไตล์ไหน
ผมชอบไม้แกร่ง เพราะว่า
ประมาณ
ไม้แกร่งก็คือแกร่งเลย
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์แข็งร้อยเปอร์เซ็นต์ของคุณน่าจะประมาณเท่าไหร่
ยิ่งแกร่งยิ่งดีก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อไม่ได้แบบแข็งโป๊ก
ทั้งนี้อยู่ที่ speed คิวของผู้เล่นนะครับบางคน speed คิวช้าเร็วไม่เท่ากัน
อืมไหนลองเคาะหน่อยนะครับ
นะครับสั่นเกินสี่วิเลยครับ
อ๋อก็โอเคนะ
อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องของวิธีการเช็คสปริงคิวนะครับเราจับตรงจำปากลางเนาะ
อย่างนี้
อุ้งมือสองข้างเคาะตรงปลายจำปาบนให้แรง
แล้วก็ดูความสั่นของไม้ปลายนะ
บางตัวสั่นสามวิก็ทื่อหน่อย ของแบงค์สั่นประมาณสี่วิ สปริงก็จะแกร่งหน่อย เวลาออกสกรูจะออกง่าย ออก side ออกอะไรก็จะถีบเพื่อเหลี่ยมไม่ยาก
เนี่ยอาจารย์แบงค์ผมชอบคุณนะคุณ
ครับผมคุยกันด้วยเหตุและผล
ไอ
นะ
ไม่คุณมีเทคนิคอะ
ครับ
อย่างเช่น
บางคนไม่เข้าใจก็ไปทำคืบอย่างนี้แล้วก็มาเคาะอย่างนี้
แล้วแต่เขาแล้วแต่สไตล์
อันนี้คือวิธีการเช็คสปริงคิวที่ผิดนะครับไปเคาะอย่างนี้ไม่ใช่
อืม
จับจำปากลางเคาะตรงส่วนบนจะชัดกว่า
ผมชอบมีอยู่คลิปหนึ่งผมเคยถ่ายคุณนานแล้ว
มันจะสั่นเข้านี่ ครับ
คุณ
น่าจะสี่ปีกว่า
ให้หงายป้าย
ครับ
แล้วจับตรงนิ้วก้อยอะไรสักอย่างเนี่ย ข้อนิ้วก้อยอ่ะ
อ๋อเวลาจับคิวครับผม
แล้วว่า มันจะตรงอ่ะ
ใช่ครับวิธีการจับคิวให้ข้อศอกตรงไม่ยากครับเทคนิคคือช่องสองนิ้วก้อยเนาะวางช่องกลางครับคุณนาอ่านั่นแหละครับ
แล้วเนี่ยมันก็จะก้มลงไปว่าเนี่ยไม้
ตรงธรรมชาติครับ
เนี่ย มันก็จะหันป้ายขึ้นด้านบนโดยอัตโนมัติอ่ะ
ครับผม
บางคนนะผมเห็นนะ จับอย่างเงี้ย
บางคนก็บิดเข้าบิดออก
แม่คืออ่าลองแบงค์เราจับอ่าเนี่ยเขาจะแทงด้วยแบบลักษณะแบบเนี้ย
ครับ
เอียงอ่ะ
ครับเพราะว่าบางคนเวลาเล็งเขาไม่ได้สนใจสอนเลย มองแต่หัวคิวขาวสี
อ๋อ
นะครับเลยป้ายเอียง
โอเค
ครับ
แล้วก็ฝากกันนิดนึง
ครับผม
ถ้าอยากมาเล่นสนุกที่นี่นะครับไอคอน รังสิตคลองสามนะครับ แบบ วี ไอ พี นะครับ
ครับผม
หรืออยากจะมาเรียนสนุกกับอาจารย์แบงค์ติดต่อได้ที่เบอร์โทร
ครับ อ่าศูนย์แปดหนึ่งเก้าครับผมหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดครับ
โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม